เฮ้ยสมัยนี้เขาไม่ toxic กันแล้ว
F อะไร
สัพเพสัตตา
F
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันได้หมดเลย เอาไว้
สวัสดีครับ
ทุก
แข่งใครวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงอันนี้ไงเสียงในทีมอะ
หรือนายเสี่ยวนายเบอร์สี่อ่ะ
ไม่เสียงทั่วโลกเสียงทั่วโลกเว้ย
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเท่เลยไอ้เหี้ย
นายมอสอ่ะ
เสียงเหี้ยอะไร
เอา
เดินละเดิน
วะเมื่อกี้
ไม่ใช่เหรอ
ละเดินละเดินละเดินละ
ไม่
ที่เจออะไรวะเมื่อกี้
อีกละ
เฮ้ย
อีกละ
เอสตาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวัดเช่าวัดเช่าอันเนี้ย
เฮ้ยไม่มีคนยิงแล้วเนี่ย
ยิงบอลยิงกูบอลยิงกู
ข้างหลัง
ไปเลยไม่ไปด้วยแล้ว
บอลยิงกูบอลยิงกู
เยอะเหรอ
มาละจังหวะนี้มาละ <laughs> เขารถจนบอทว่ะ
ตายไปซะ ไอ้สัตว์
เอ้ย
เหี้ยตายไปซะมึง ตายไปซะ
เดี๋ยวไม่มีปืนเลยอ่ะโอ้โหย เอ้าติดอะไรวะเนี่ย